พี่สมนคะ พี่สมนไม่ต้องห่วงนะคะ รี่จะช่วยเหลือพี่สมนในเรื่องการหา IP เองค่ะ เดี๋ยวรี่นะคะจะยกหูโทรศัพท์ไปคุยกับบริษัท Facebook ที่อเมริกาค่ะ รี่เป็นคนอเมริกานะคะและเป็น citizen แล้วก็ไอ้พวกกุลีนะมันไม่รู้หรอกค่ะ ว่าคนอเมริกาได้รับสิทธิพิเศษแค่ไหน ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ป้าสมนใจเย็นๆด่ามันไปก่อนค่ะ อย่าเพิ่งถอย ด่าไปเรื่อยๆอีพวกเปรตนี่เราต้องด่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นกุลี มันเป็นคนชั้นต่ำ มันไม่รู้จักว่าพวกเรานะมีที่ต่ำที่สูง เรานะอยู่ที่สูง อยู่บนยอดไม้ ส่วนมันนะอยู่ใต้ต้นไม้ มันต่ำกว่าเรา เพราะฉะนั้นนะคะ ป้าสมนด่ามันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวรี่นะคะ เดี๋ยวรี่จะขอIP จาก Facebook ให้ค่ะ ตอนนี้ก็ทั้งโทรศัพท์ แล้วก็เขียนจดหมายนะคะ เพื่อเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวเราได้ IP แล้ว เดี๋ยวป้าสมนฟ้องรวดเลยนะคะ
น้องลี่ ขอบคุณมากที่ช่วยพี่มนหา IP จากบริษัท Facebook ตอนนี้พี่มนไม่รู้จะเอาหน้าไปพึ่งใครแล้ว กำลังปวดหัวควันออกหูตากรอกไปมา เพราะอีสมสูนะ อีวิภาโมเมมันทอดทิ้งพี่ มันกลัวอีปิ้นกับอ้ายเคนฟ้องมัน มันเลยไม่ช่วยเป็นพยานเท็จให้กับพี่ มันจะกลัวอะไรนักหนาก็แค่หลอกศาล หลอกความยุติธรรม หลอกทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นพยานเท็จจะกลัวอะไร พี่ช่วยนะ ช่วยเรื่องทนาย ค่าทนายนี่ช่วยหมด ถ้าไอ้ปิ้นมันฟ้องไม่ต้องกลัวนะ ใครมาเป็นพยานให้พี่ พี่ช่วยหมดเลย ขอบคุณน้องลี่มากจ้า จุ๊บจุ๊บ